ของคุณแม่เกสรฮะถือ,อไว้เลยครับดีโอนี่ก็ประเภทเล,เล็กแต่ลึกแข็งเท่าร่จากบางหินส่วนต้นยอเพชรจริงก็เติบโตแล้วก็เก่งเร็วครับจากปรางคข่งมวยทรายมวยสร้างของที่มันวัฒนากินนาศีของคุณแม่เกส,สกรแล้วก็วัฒนาระยะสุกกลางแล้วก็ยอเพชรเด็กที่เป็นพี่ดือนเอ มันสะก็เป็นวิเช well. ียนเี่ยนเนเสียบเข้าไปข้าเป็นส่วนใหญ่ตีเลี้ยงยังไงเอ่ยยกเล่หอกแล้วเสียบแล้วเสียบเข้ามาเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเออมันต้องอย่างนั้นมันต้องแทงหนักๆอย่างนี้ครับ น eh, you, no ีุ่ชน็กคุณภาพระเกิดของอีสานใต้ยกเลิก เอาแล้วครับหาจังหวะเสียบเข่าครับยกแรกขึ้นมาดิเปิดมาเข่าเลยครับชอบเขา่ากันนะอ้าวเสียบเข้าไปเสียบไ,ไปอ้าวหาจังหวะเสียบมาเสียบไปนี่เอ้าโอ,โอ้โหคนนี้เตรียมดูเดือดไว้เลยครับจองดูเดือดไว้เลยเดือดแน่แน่ กระเจอสอบเข้าไปเข้ามาเข้าไปเข้ามาเข้าไปเข้าไปเข้ามาเข้าไเอ้าประตูแม่เด้งเหลี่ยมนี่กอดเพชรจริงเดือดที่เรียวยายามจะแทงเข่าให้แม่ยิงด้วยแขนเดียวเอ้าหนุ่มผู้เขาเน้นสอบเอ้อ แดงมีกำลังใจมาแล้วยาสองกำปั้นหนักหสองมืจากปัญญาสุกังแล้วของสี่เสือ้อ ยกสองแล้วครับโอ้แพงแพงเดี๋ยวพี่ก็โตโตแพงหมุนแพงจิงแพงแพงแพงนีแพงโอ้แพงไปทุนน่นเลยทีด ดีโอแม่ท <berm at> <c oughs> <cam> ี่สะอาดสมควรชอบดีโอหรอใส่จิ้งโอนเป็นดีโอมีดีโอมีเบียสิงก็มีฮะดีน้ำมวย เอาแข่งมาเข้าไปเสียบมาเข้ามาเข้าไปเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเอามามีเสียบเน้นๆมีดิงกระตุกสองมืนะอย่าพึ่จริงสองมื่นนะอย่าพึจริงอย่าจีบขอพยาศกรรมวีโอแทงแท้โอ อาอาชีเพิ่มเป็นสามหมื่นยอดรู้จิงโอ้โหปัญญาสุขหลับวันนี้ถอนเงินมาเป็นแสนเลยนี่ครับถอนเงินมาเป็นแสนเลยนี่อาจีาชนะอีกสามหมื่นนะคนนั่นแงอ้าวเสียสีสีไปเสีย,บ,สยบไป เตะมากระตุกไม่ลงตีต่อแอบกระตุกไปลงก็ตีต่อเฮ็ดี่ยนชุดเลยแทงมาแท่งตีเสียบเข้ามาเข้ามาเข้าไปเข้ามาแห็นี่เล่าเข้าไปเจ็๊บโบมวยไทยเล็างนาบินนิวัตจัประโกน สวทท่านผู้ใหญ่ทรันบพีบน่น้องแข่งวันกลางวันสร้างพัฒนาสุดๆเลยครับยกสามมาดูเลยครับยกสามปัดสิเยอะราวัลพิเศษเ,ศด,เศด้พั้นไปเยอะ เสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบคืนเสียบมาเสียบไปเสียบมาเสียบไปนี่มาโอ้โหเออนี่มันสุดสุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหสุดสุดเลยอ้าวตันเองแรงไรงเน่ากินโง่ในเข้าเมอมันไปเล่าตรงไหนตีโอ้ยโดนก็ตุ้ เออนี่กดที่โอ้โหคุณภาพมีเระดับ5้าดาวครับมาที่เกาหลีสามเลยสามสา มีโอเามนำมาแทเข่าซ้ายเข่าซ e ้ายมีโแทเข่าขวานงแทเข่าซ้ายมีโอแทนเข่าขวามีเข่าซ้ายเทีเข่าขวามีโอเที่ยวเข่าขวาไม่จริงยกมาแกคามาแทนเข่าขวาแกมีหงไว้เยไม่จริงเด่ยกขาไว้ก่อนเหลือแต่เข่าขวาดีโอแทเข่าขวาไปยอไ่จิงแทเข่ซ้ายีโอแทนข่ขวามีสอครับมีเข่าซ้ายเจอ่สองดีโอแทเข หนามาไปดแทนต่อท้ายโอ้โหตางฝ่ายแทนไเอทเจอรายอ้าหโอ้อ้โ้โห้โหโอล้โอ้อออออ กอนแขายโอ้โหเพี่น้องยืนไม่กินนะครับตอนนี้พี่ร้อนแล้วเดี๋ยวแทงเข้าเดี๋ยวตีมาเดยวออกตีเข้าซ้ายกินโอ้่ใจรับเท่ ยังกอบเพียบยังกอบเพียบมาซู้กันบมเดทีต่อครับยังไม่จบคริกเกซีเยกสำคัญเสียเข้าไปเสียข้าปเสียเข้าไปีเสียบามาดีไอม อย่าหมดอย่ายุดนะรหยุดไม่ได้ไมหยุดนะคเจ็ดันหม่ไปใส่เลยครับไม่มีมายาตีโตตีแ่ตั้งหวางไปตีโตมาเปะไปเข้ามาเข้าไปเข้ามาดันมาเข้าเข่าเข้าเรื่วนเข่าเรื่วนเยเสียบมาเสียบไป โอ no ้โหขาเดี๋ยวมีขวางเยเตะ้ายแทงเอาท้ายแทงเอาท้ายเดี๋ยวข่าซทายเิีเข่าซ้ายซ้ายเตะท้ายขามาดูไหมแทงเข่าซ้ายเตะขาเข่าท้ายเดี๋ยวมมแทงเข่านี่สู้กันสุดวิงจิเลยโอ้โหทั้ขาทั้งแขนออสุดจริงมาถึงตัวนี้ อ้าดังมาแทงเท้าโต้ด้เท้าตีมาตีคืนตมาตีคืนโอ้โหี่มันเ็อย่างน้มันเป็อยีโอเตะข้ามาเตาตีเข่าขวาตีโอตีเข่าขวาโดี๋ยวไปตงกันนะตีเข่าซ้ายเดียวตีเข่าขวาไปต ตีเข่าซ้ายแล้วขาตีขาครับเดยวพีจริงเตะขาไปเรียวเดยวพีจริงล็อกแขนดิโอแทงเข่ายังมีก็แทนเข่าเดี๋ยไม่สอบมีเข่ามากเดยวพีจริงยกต่อไปนี้นี um> ่ต้องออกให้มันสดๆครับให้มันสดๆกันไปเลยครับ ไปเลยงลงครับลงให้สุดเลยไปเลี้ยงลงให้สุดรับสุดบันไดครดีรอยู่ครับ आओ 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 เฮ้ดูบรรยากาศโอ้ทุนีบรรยากาศมัน,นสุดๆครับใครมาดูวันนี้เป็นการโชคดีครับไอเดีกพวกนี้มายกเจ้าวปลาด้วยครับเอาล่ะยกเจ้าวปลาคนนี้ตอนเชา้าเราก็ต้องทำให้สุดเฮ้นิโอวันนี้ยอมแล้วป่ามาแบบแข็งแกร่งจริงๆครับไม่มียุบเลยครับนิโอ ไม่มีหมดนะฮะแร่งได้ตลอดเกมมันมีระยะยาวยอดผูจริงก็ยังจะตด้ได้ายตีโอตีและตั้งขาตีและขวางเก๋ขวายตีโอแ็นเข่ามา โตมาตีมาแล้วพี่จริงตีด้วยายเจอซ้ายคืนซ้ายมาซ้ายไปนี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับเอาเตะแรกเตะเข้าเอ้านะครับจบลยครับรอผลของคะแนนจากกรรมการครับร บุญช <iyorsun> yes. ่วยไปดีนะวิกใจแล้วไปคะแนนก่อนนะคจากไปทางไหนไปทางน้ำเงิน